ไปเที่ยวไหนดีมีคนแนะนำที่เที่ยวได้ไหมไม่ไปบางแสน <laughs> ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บางแสนอะ ไปบอกคิดถึงเขาเขาบอกขอบคุณครับที่คิดถึงเรามูฟเลยว้าย พี่เกิดสามตุลาใกล้กันว้าย อยากเกิดยี่สิบเก้ากันยานะพี่ชื่อมายาค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะชื่อมายานะคะอยู่ยี่สิบเก้านะเกิดยี่สิบเก้าอยากจะไปเที่ยวช่วงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เสียงคนน่ารักน่ารักใช่ปะ <laughs> น่ารักใช่ปะไปหาลัวหลัวเลยไหมพี่ไม่มีหลัวค่ะ พัทยาเหรอไปเลยค่ะพี่ไม่อยากบางแสนไม่ไปค่ะไม่ไปบางแสนค่ะไม่ไปพัทยาไม่ไปไม่ไปชลบุรี <laughs> เขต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 เป็นเขตห่วงห้ามห้ามไปไปหัวหินดีกว่า <coughs> ไปหัวหินหรือไปชะอำดีนะ ไปหัวหินหรือไปชะอำดีนะขอบคุณที่กดใจให้ด้วยนะคะ ไปหัวหินเนาะหัวหินหัวหินไปหัวหินดีกว่าน่าสนใจมาก เราเกิดยี่สิบสามนี้แล้วค่ะ วันวันที่มอร์แกนเกิดจะเป็นวันที่เราไปเที่ยวเดี๋ยวเราจะมา Happy Birthday ก่อนนะ <coughs> คาบิบาลา คาบิบาลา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 ไฮ ไปเลยไปเลยไม่อยากบางแสนอะไรไม่ไปนะคะไม่ไปบางแสนนะคะบอกแล้วไม่ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะชื่อว่ามายานะคะยินดีที่รู้จักนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลไปเผาตึกชมพู่เหรอ <coughs> คาบิบาล่ะ Are you Thai? Yes. <laughs> Yes น่ารักที่สุดเลยคนนี้จริงเปล่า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  ไม่อยู่ในใจเราก็ได้นะอุ๊ย เอาแล้วเหรอจะจีบกันอีกแล้วเหรอจะจีบเหรอพอดีแม่เราห่วงนะ <laughs> จะจีบเหรอแม่เราห่วงนะห่วงมากเลย <coughs> เป็นเขตห่วงห้ามมามีห่วง <laughs> เหตุห่วงห้ามมามีห่วง เทศกาลคาบิบาร่าคืออะไรวะ จีบเลยพี่มายาน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ <coughs> มายาน่ารักไหมจุ๊บพี่คะผมขอจีบได้ไหมคะพี่พี่ผมจะจีบพี่ได้ไหมช่วงนี้ เอส เอ็ม ดูแลศิลปินดีขึ้นอยู่นิดๆนะจริงเหรอ <laughs> จริงเหรอโอ้ใครส่งกล่องมาให้ไว้เคียงส่งเหรียญให้เหรอขอบคุณนะคะทุกคนมาเราเปิดกล่องนะคะ What's up are you playing It's so cute อ่ะ เอ่อ Snam อ่าออกเสียงไงเซเปโตปะเซเปโตอ่า Z E P E T O เราไม่รู้ว่าทุกคนออกสำเนียงไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวออกเซเปโตเดี๋ยวเซเปโตเซฟเซฟอะไรเงี้ยเอาว่าเซเปโตแล้วกันเนาะตอนนี้พี่อยู่ไหนคะอยู่บ้านค่ะพี่อยู่บ้านนะคะ <laughs> อยากเป็นสาวมหาลัย ลุก ลุกลุก น้องดาเป็นลูกสาวจบอ่ะน้องดาเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกจากบ้านหนองใหญ่ร้องไงนะดาวมหาลัยมันร้องไงนะ เจียวมาพี่หมาอ้าเรียกอย่าเรียกชื่อผิดนะเป็นชื่อหมานี่ต่อยเลยนะ <coughs> เจ็บคอ อยากขอเปิดกล่องก่อนนะ ขอเปิดกล่องก่อนนะ เปิดกล่องก่อนนะ สองเหรียญ Your character is really cute, thank you. เกมสเปโต้ค่ะ คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ ผมอยากจีบพี่มาอยากขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะ ถ้าอยากจะจีบต้องผ่านแม่เราไปก่อนนะคะ แม่ห่วงมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับสองเหรียญเลยนะคะ คุณคิง หนูดาวเป็นลูกสาวกบจดฉันบอกเออนั่นแหละใช่ใช่ใช่ไว้ได้ห้าเหรียญเลยเหรอ แล้วเจ้าของไลฟ์ได้สองเหรียญเอง แม่ไหนนี่ไงสองสาม หนูดาวเป็นลูกสาวกบจดชั้นมหกจากบ้านหนองใหญ่ <laughs> ลองงี้ปะ ข้ามด่านก่อนนะคะ พอดีหมามีห่วงมากค่ะ <laughs> ใครจีบต้องเปวานล้านตัวก่อน โอ้เกินเกินล้านตัวเกินเกินไหนก็เกินไป น่ารักขนาดนี้ไม่มีหวานใจได้ไง เพิ่งโดนเทมาค่ะ <laughs> เพิ่งโดนแฟนทิ้งมาค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคุณคิงรักรักคุณคิงที่สุดเลย จุ๊บเหม่งมา เราจะมีแฟนไปทำไมในเมื่อเรามีคุณคิงในเมื่อเรามีแม่ เรามีทุกคนที่เปย์ให้เราเราจะมีแฟนไปทำไมถูกปะ มีแฟนทำไมในเมื่อเราแบบ เรามีทุกคนที่แบบแบบให้ของขวัญเราเยอะขนาดเนี้ย จะมีแฟนทำไม มีแม่ก็พอแล้ว ขอบคุณนะคะ
รถ
หนูดาเป็นลูกสาวกบอุ๊ย ชอบชื่อมากตดพี่สวง <laughs> อย่าชอบชื่อมากเลยสวัสดีค่ะ
แล้วก็มาหาหมด
มีแบบ
ตู้ที่แดนเลยหมา
ตู้มมีไหมแบบตู้มตู้ม
หมามันมาหาตู้ที่แดนใครมาก็มา
ตู้ม อ่านผิดตดพี่สวงเหรอตดพี่สวงไปแล้วนะคะคุณหยาไปแล้วค่ะคุณคิงคุณคิงอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมทานยาด้วยนะคะ
ถ้าโจรมามันจะกัดไหมเนี่ย ถ้าโจรมามันจะเป็นยังไง หมาหมาหมา
ได้เลยค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองเหมือนกันนะ อย่าลืมดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ หัวใจคุณคิงค่ะจุ๊บเหม่งว่ะ พี่ชอบเล่นของไหมคะหืมขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะคะ พิศหวงเหรอ พิศหวง ไม่ใช่พิศวงเหรอ พิศ